สวัสดีมาดูผลของจีนนะครับ จีนนี่จะเป็น สอง ตัวบนรูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ จีนนี่ผมใช้เลขจากชุดที่ หก เป็นหลักนะครับ ตัดมาแค่ สอง ตัวท้ายก็พอนะครับ คือ สาม ตัวมันถูกยากครับ ตัดมาแค่ สอง ตัวพอครับ มันมีเช้าบ่ายเดี๋ยวเช้าบ่ายมาดูกันกลางๆคลิปนะครับ จีนนะครับเลขของอาจารย์คือ สี่สอง นะครับ แต่ถ้าถามจริงก็นี่ครับเลข สี่สอง ครับมองเห็นนะครับ นี่ครับจีนนะครับเลข หกสี่สองเลขสองตัวคือสี่สองนะครับ ตัดมาแค่สองตัวพอนะครับนี่ครับจีนเช้าบ่ายวันที่ยี่สิบหกนะครับสองตัวบนเลขชุดที่หกเลขสี่สองนะครับ รูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวคือเอาสี่สิบสองบวกยี่สิบสี่ที่หกสิบหกนะครับ แล้วก็สี่สิบสองลบยี่สิบสี่ได้สิบแปดนะครับ เป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับ ก็เช้าเช้าจีนปิดเก้าศูนย์คือหลุดนะครับบ่ายบ่ายปิดสองห้าครับก็มาถูกรอบบ่ายนะครับ แต่ถ้ารูดจริงก็ไม่จำเป็นต้องรูดครบทั้งสี่สิบเก้าตัวก็ได้ อาจจะตัดบางตัวทิ้งก็ได้นะครับ แต่อย่าตัดตัวที่มันถูกออกนะครับ ส่วนท่านที่จะเล่นก็แนะนำถ้าถ้าเธอถูกรอบเช้าคือหยุดนะครับ ถ้าเช้าไม่ถูกก็เบิ้ลทบมาที่รอบบ่ายลักษณะนี้นะครับ เป็นทุนรวมแบบนี้นะครับ พอถูกรอบบ่ายก็ยังจะได้กำไรอยู่ลองบวกลบดูเองนะครับ แล้วก็ตอนที่รูดที่เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า ตรงนี้ก็จะถูกได้เยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็แนะนำครับรูดหุ้นหนึ่งชุดนะครับเลือกเล่นตัวละบาทสองบาทควรมีทุนสำรองอยู่ประมาณนี้นะครับ คือในไลน์กลุ่มจะแจ้งให้หมดครับ คือถ้าถ้ามันหลุดนะครับ แบบนี้ครับจะวันนี้นะก็แนะนำว่าหยุดก่อนครับ รอให้เลขมันเข้าก่อนอย่างนี้ครับ แล้วเราถึงค่อยตามครับ ถ้าเกิด ช่วงที่มันถ้าไม่ถูกเช้าก็ถูกบ่ายและหลายวันเสร็จคือถ้าท่านได้กำไรไปส่วนหนึ่งที่ ครอบคลุมส่วนที่หลุดแล้วก็คือได้กำไรตลอดไปนะครับ เพราะว่าช่วงที่ถูกบางท่านอาจจะอาจจะเบิ้ลเข้าไปเยอะหน่อยอะไรแบบนี้ครับ แต่ช่วงแต่วันไหนที่หลุดก็คือแนะนำหยุดก่อนครับ รอเลขมันเข้าก่อนแล้วเราจึงค่อยตามนะครับ อย่างนี้ครับเลขมันเข้าแล้วเราจึงค่อยตามนะครับ อ่าถ้าได้ถามในไลน์กลุ่มก็แบ่งปันกันรูดเดือนละสามร้อยบาทนะครับ ส่วน สถิติของจีนก็อยู่ประมาณนี้นะครับท่านจะพอมองเห็นนะครับ จีนสองตัวบนนะครับ ตอนนี้ผิดอยู่ประมาณ สามสิบสี่ วันจากต้นปีครับ ตอนนี้ประมาณร้อย ร้อยเก้าสิบ วันได้ได้แล้วนะครับ เพราะว่าจะสิ้นเดือนเลยแค่สองวันอีกสี่ สี่สิบกว่าวันนะครับ สี่สิบห้า วันได้ได้ได้แล้วที่เหลือนะครับ ส่วน ผลช่วงท้ายๆก็เป็นประมาณช่วงก่อน ช่วงเดือนเก้ามันช่วงนั้นก็จะถูกค่อนข้างเยอะเยอะหน่อยครับเนี่ยครับช่วงเดือนเก้านะครับ จะหลุดวันนี้แค่วันเดียว โอเคนะผมขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ